สิ่งสำคัญที่เราต้องทำในวันนี้คืออะไร เราตอบได้หรือยังครับ ถ้าหากว่าเรายังตอบไม่ได้นะฮะ ก็มีโอกาสมากเลยที่วันนี้เนี่ยเราก็จะเป็นวันอีกวันหนึ่งที่มันวุ่นกับเรื่องต่างๆ มากมายเต็มไปหมด กับงานที่มันถาโถมเข้ามาจนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถโฟกัส แล้วก็พอหมดวันเรารู้สึกว่าเราทำอะไรเต็มไปหมดเลยฮะ แต่เราไม่สามารถที่จะได้งานที่สำคัญจริงๆ ดังนั้นเนี่ย เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้อง กลับมาทบทวนตัวเองอยู่เป็นประจำเนาะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทบทวนนะครับ งานเราจะเยอะเต็มไปหมดจนเราไม่ได้ทำสิ่งสำคัญ แล้วเราก็ไม่มีเวลาว่าง เราจะมีเวลาในการที่จะมาดูแลชีวิตของเรา เราจะไม่มีเวลาในการที่จะมาดูแลครอบครัวของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ลองทบทวนดูว่าอะไรคือสิ่งสำคัญของเรา แต่ในการที่เราจะมาทบทวนว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญนะครับ บางทีเนี่ยเราก็จะคิดว่าโอ้ทุกอย่างสำคัญไปหมดเลยนะ งานนั้นก็สำคัญ งานนี้ก็สำคัญ ก็สำคัญสิ ไม่สำคัญเนี่ยฉันจะวุ่นกับการทำมันเหรอ ก็ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะ ลองกลับมาทบทวนดูครับว่าไอ้งานสำคัญที่เราบอกเนี่ยมันสำคัญจริงๆหรือเปล่า สำคัญในที่นี้คือแบบไม่มีเราเราไม่ทำแล้วโหมันเสียหายมันพังแน่ๆเลยนะครับ กับ สำคัญที่เราคิดว่ามันน่าจะสำคัญ เช่นการที่โต้ตอบแบบทันที การที่จะต้องทำงานหยุมหยิมเล็กๆน้อยๆนะครับ บางงานเนี่ยมันเป็น มันสำคัญแหละ แต่ว่ามันไว้ทีหลังได้ นะก็อาจจะเป็นเรื่องที่มันสำคัญ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ มี impact อะไรมากขนาดนั้น ดังนั้นก็ชวนเนาะให้เรามาทบทวนดูนะครับ แต่ถ้าเกิดตอนนี้รู้สึกโอ้โหมันสำคัญจริงๆเลย มันสำคัญมากๆเลย ถ้าไม่ทำไม่ได้ไม่มันตายแน่เลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็อยากให้รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ มันเกิดจากการที่ก่อนหน้านี้ครับ เราไม่ได้พิจารณาว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญของเรา เราก็เหมือนกับปล่อยมันพอกมาเนาะ พอมันพอกมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็กลายว่ามันเริ่มมาล้นจนจนทุกอย่างมันต้องรีบทำต้องตึงมือไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย แน่นอนสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรับนะครับผลที่จะเกิดขึ้น แต่ว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะเราลองโฟกัสว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญของเราและลงมือทำในตอนเช้า อย่างที่บอกครับ นอกจากงานที่มันเยอะแล้วพลังงานที่มันเยอะแล้วพลังงานสมองของเราที่มันมีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยมันก็จะถูกลดลงไปเรื่อยๆอีกเนาะในในระหว่างวันนะครับเวลาที่เราตัดสินใจ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโฟกัสสิ่งที่สำคัญก่อนแล้วเราเลือกมาทำในตอนเช้านะตอนที่สมองเรามีพลังงานอยู่อย่างเต็มที่นะครับ มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเคลียร์งานได้เสร็จ นะแล้วพอเราเคลียร์งานเสร็จเราก็จะมีพลังนะครับชีวิตไปใช้กับอย่างอื่นนะฮะ ก็เป็นกำลังใจนะสำหรับวันนี้นะครับโฟกัสงานที่สำคัญเลือกมาลงมือทำก่อน แล้วก็ขอให้เติบโตมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ เป็นกำลังใจครับผม สวัสดีครับ